สวัสดีค่ะ พี่เจเจ้าของร้าน imaim เปรมปรีกาแฟสดนะคะ วันนี้มีเมนูนมสดเยลลี่ brown sugar มาฝากค่ะ ทำง่ายนิดเดียว หนึ่ง นาทีก็เสร็จนะคะ ใช้เพิ่มมูลค่าในร้านก็ได้ หรือว่าจะใช้ทำกินเองก็ได้ค่ะ ประหยัดกว่าไปซื้อเองเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวลองมาทำกันดูนะคะ
ส่วนผสมประกอบด้วย หนึ่ง นมสด หนึ่งร้อยแปดสิบซีซี สอง น้ำ brown sugar syrup ยี่ห้อติ่งฟง สิบห้าซีซี และ สาม เยลลี่ brown sugar สี่ช้อนชาค่ะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มต้นที่เทไซรัป brown sugar สิบห้าซีซีนะคะ ความหวานจะอยู่ที่ไซรัป brown sugar นะคะ ปรับเพิ่มลดได้ตรงนี้เลย ถ้าชอบหวานมากก็เพิ่มได้ แล้วเราก็เอาไซรัปนะคะ เทให้อาบด้านข้างของแก้ว จะทำให้แก้วมีลายริ้วที่สวยนะคะ เวลาเราเทนมลงไปก็จะดูสวยน่ารับประทาน ใช้ไซรัปบางส่วนนะคะ แล้วก็เหลือเอาไว้สักบางส่วนนะคะ เอาไว้ผสมกับนมสด นำเยลลี่ brown sugar ออกมาค่ะ ตักเยลลี่ brown sugar ลงไปในแก้ว เราจะตักเยลลี่ brown sugar ประมาณ สี่ช้อนชานะคะ เยลลี่ brown sugar จะมีลักษณะเป็นหลอดๆนะคะ แล้วก็เป็นเยลลี่นิ่มๆ เวลาเก็บให้แช่ตู้เย็น จะมีรสชาติของ brown sugar และมีความหวานอยู่ด้วยระดับหนึ่ง เตรียมนมสด หนึ่งร้อยแปดสิบซีซีนะคะ สำหรับเทลงไปในแก้ว แล้วก็นำไซรัป brown sugar ส่วนที่เหลือนะคะ ผสมกับนม คนให้นมกับไซรัป brown sugar เข้ากันนะคะ นมก็จะมีกลิ่นของ brown sugar เล็กน้อย ตักน้ำแข็งให้เต็มแก้วนะคะ แล้วก็เทนมสดเข้าไปในแก้วเลยค่ะ หลังจากนั้นก็ปิดฝาพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเมนูนมสดเยลลี่ brown sugar ส่วนผสมและต้นทุนพี่เจวางไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ไปลองทำกันเลยค่ะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ ขอบคุณมากค่ะ